วันนี้พาชมผักบุ้งนะคะ ทุกคน ผักบุ้งที่สวนค่ะ ปลูกประจำสวนเลยนะคะ ผักบุ้งเห็นไหม อันนี้เป็นแปลงใหม่นะคะ ที่ปลูกนะคะ ยุ่งยาวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงที่ยาวมากนะคะ ทุกคน ผักบุ้งที่สวนนี้จะปลูกประจำนะคะ เพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวนี่สั้นค่ะ หมายถึงว่าโตเร็วนะคะ แล้วก็ได้ขายเร็วด้วยนะคะ 21 วันค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้อีกไม่กี่วันก็จะเก็บขายได้นะคะ เพราะว่าต้นเขาโตแล้วค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย รอขายนะคะ รอเก็บขายนะคะ นี่เลยค่ะ ยาวเลย เดี๋ยวพาชม ผักบุ้งค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เราต้องแบบว่า ปลูกแบบ2 อาทิตย์ปลูกครั้งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ หลังจากหว่านเมล็ดลงแปลงปลูกเสร็จ ถ้าแปลงนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็อีกไม่กี่วันก็เก็บขายแล้วก็หว่านใหม่ปลูกใหม่เลยนะคะ ต้องเว้นช่วงการปลูกค่ะ เหมือนการสลับหว่างกันนะคะ เราจะได้มีผักขายตลอดนะคะ มีผักขายตลอดปีนะคะ นี่ค่ะ จะยาว ส่วนใหญ่ผักสวนครัวนี่เราต้องปลูกแบบหมุนเวียนนะคะเพื่อนๆ ก็คือสับระยะห่าง เว้นระยะห่างการปลูกนะคะ เว้นระยะวันดีกว่า เว้นระยะวันการปลูกประมาณว่ารอบการปลูกก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ เราก็ค่อยปลูกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะมีผักหมุนเวียนขายตลอดนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆสนใจอยากปลูกไว้กินก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าปลูกกินเราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะนะคะ เดี๋ยวกินไม่ทันเนาะ เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ แต่ถ้าขายนี่ก็ประมาณนี้ค่ะ ต้อง 2-3 อาทิตย์เราก็จะปลูกก็จะครบรอบการปลูกใหม่นะคะ ประมาณนี้ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ปลูกผักนี่ต้องดูแลให้ได้นะคะ รดน้ำให้ได้แล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ ทุกคน ผักเราก็จะสวยนะคะ เห็นไหมคะผักบุ้งเรานะคะ พร้อมขายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ปลูกง่ายคือผักบุ้งนะคะ ทุกคน ลองปลูกดูนะคะ